Sweet Home เป็นซีรีส์ที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าอย่าดูตอนกินข้าว เพราะมันจะกินไม่ลงคุณผู้ชมครับ คือไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมนะ เห็นหลายฉากในหนังเรื่องนี้แล้วแบบ <sighs> รู้เลยครับว่าถ้านั่งกินขนมแล้วดูไปด้วยความอร่อยของมันจะลดลงแน่ๆ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าหนังแย่นะครับ แต่แค่มันมีหลายๆฉากที่ให้เราเห็นเลือด เห็นความสยดสยอง เห็นความเละของเนื้อเยื่อของสัตว์ประหลาด จนรู้เลยว่ากินไปด้วยดูไปด้วยนะครับ ไม่ work แน่นอน ทีนี้เรื่องราวของ Sweet Home นั้นอ้างถึงสถานการณ์โลกล่มสลายที่มาจากปรากฏการณ์ที่คนได้กลายสภาพเป็นอสุรกาย อาการของพวกเขาจะเริ่มต้นจากการที่มีเลือดกำเดาไหล คือไม่ใช่ไหลแค่หยดๆนะครับ แต่ที่ไหลแบบนี้ขอเรียกว่าเป็นการไหลแบบเปิดก๊อกเลยก็ยังได้ จากนั้นกระบวนการกลายร่างก็จะค่อยๆเริ่มต้น และแน่นอนว่าหายนะต่างๆ ก็จะตามมาอีกมากมายครับ ตัวสถานที่ในเรื่องประมาณ 90% จะอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่พระเอกเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ ตัวบทจึงเป็นการวางโครงเรื่องให้อยู่ในสถานที่ปิดคล้ายๆกับเรื่องราวของ Resident Evil ในภาคแรกที่เป็นคฤหาสน์ หรือถ้าให้ตรงจุดที่สุดส่วนตัวผมมองว่ามันคล้ายคอนเซปต์ของ The Mist ที่มีคนเยอะๆติดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ด้านนอกเป็นอสุรกาย ส่วนด้านในก็มีดราม่าของคนในกลุ่มที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ ทว่าการเป็นอพาร์ตเมนต์10 กว่าชั้นก็ทำให้สเกลของพื้นที่นั้นใหญ่กว่ามากครับ การสำรวจไปยังชั้นต่างๆจึงเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ Sweet Home นั้นแตกต่าง รวมถึงบทของตัวละครที่อยู่รอดภายในก็ไม่ได้เหมือนกับเรื่องราวของหมอกมรณะไปซะทีเดียว ฉะนั้นคุณผู้ชมน่าจะได้ประสบการณ์และก็รสชาติใหม่ๆจากเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน ทีนี้เกี่ยวกับการดำเนินเรื่องนะครับ Sweet Home จะเล่าเรื่องของผู้รอดชีวิตแต่ละคนที่เป็นตัวละครหลัก พวกเขามีปมในอดีต แล้วก็ต้องหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์เลวร้ายไปในแบบของตัวเอง ฉะนั้นเนื้อหาของหนังส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ฉากแอคชั่น ฉากเอาตัวรอดเป็นหลักเลยเลยครับ การหนีตายสลับกับการเรียนรู้อดีตวนๆไป ทว่าหนังก็ยังปล่อยปมเนื้อเรื่องที่เป็นประเด็นหลักออกมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่าน้อยมากๆ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับสาเหตุของอาการผิดปกติที่ทำให้มนุษย์กลายสภาพเป็น monster แบบนั้นข้อสังเกตเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมที่เป็นสายเน้นเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช่ว่ามันไม่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่าเรื่องราวทั้งหมดมีต้นตอมาจากอะไรกันแน่ ทว่าก็คงจะต้องรอดูในซีซั่นต่อไปนั่นเอง เอาละทีนี้ผมพูดถึงความคิดเห็นของผมหลังจากดูจนจบกันบ้างนะครับ คือผมรู้สึกว่าน่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านที่ยังไม่ดูและแอบคิดไปว่านี่คือหนังแนวจำพวก Resident Evil หรือว่าหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆที่เราเคยรู้จักหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่าบรรยากาศมัน dark ในแบบเฉพาะของมันเอง ยกตัวอย่างซอมบี้ที่อยู่คู่วงการภาพยนตร์มานานนะครับ เราจะพอรู้คอนเซปต์คร่าวๆ รวมไปถึงต้นตอของมันนะครับว่ามาจากอะไรได้บ้าง มันก็เลยไม่เป็น mystery หรือว่าเป็นความลี้ลับสักเท่าไหร่ กลับกันเลยนะครับ monster ใน Sweet Home นั้นเกิดจากการที่มนุษย์กลายสภาพเป็นแบบนั้นไปเอง แต่เรากลับไม่รู้เลยว่าปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีการสัมผัสแบบการติดเชื้อ หรือว่าไม่มีอะไรติดต่อใดๆเลย คือจะเป็นก็เป็นขึ้นมานะครับ แค่เลือดกำเดาไหลเปิดก๊อกก็ให้รู้ได้ทันทีว่าชะตาชีวิตของตัวละครคนนั้นกำลังตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะครับ หายนะกับความน่ากลัวที่ตัวหนังนำเสนอมาถึงคนดูจึงเป็นเรื่องของการกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับ monster แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องลุ้นด้วยว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่แสดงอาการออกมา และพวกเขาที่เหลือจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนที่ร่วมฝ่าฟันมายังไง เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับว่าการกลายสภาพเหล่านี้ตัวละครในเรื่องยังหาคำตอบไม่ได้ มีก็แค่ทฤษฎีบางอย่างที่ผมไม่ spoil คุณผู้ชมนะครับยังไงก็ต้องลองไปดูด้วยตัวเองกันอีกที ประเด็นต่อมาก็ยังเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือลักษณะเฉพาะตัวของอสุรกายที่ไม่เหมือนกันเลย มันจะมีความแตกต่างจากซอมบี้ที่ดูแล้วจะคล้ายๆกันหมด แต่ว่า Sweet Home ได้ออกแบบ monster เหล่านี้ให้มีลักษณะเฉพาะตัว อารมณ์เหมือนพวกมันบางตัวจะมี skill กับทักษะพิเศษที่ทำให้กลุ่มตัวเอกต้องแก้ไขสถานการณ์และก็เอาตัวรอดไปให้ได้ ซึ่งเกี่ยวกับการเอาตัวรอดนะครับผมดูยังไงก็รู้สึกถึงความสิ้นหวังคุณผู้ชมครับ เพราะว่าฝั่งมนุษย์ในเรื่องนี้เรียกได้ว่าเทียบชั้นไม่ได้เลยกับสัตว์ประหลาด position ของเราจึงเป็นเหมือนเหยื่อที่รอถูกสังหารมากกว่า ส่งผลให้ฉากแอคชั่นจึงไม่ได้สะใจด้วยอารมณ์ว่ามึงเจอกู แต่มันจะเป็นการรอลุ้นให้พวกเขาเอาตัวรอดไปได้แทนซะมากกว่า นอกจากนั้น CG ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เนียบเหมือนกับหนังโรง แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆ ฉะนั้นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องงานภาพผมก็ถือว่าให้ผ่านนะครับ โดยสรุปแล้ว Sweet Home สำหรับผมมันคือซีรีส์แอคชั่น Survival Horror ที่เด่นเรื่องของการเอาตัวรอดของตัวละครที่ต้องเผชิญกับหายนะที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมันมาก่อน location ที่เป็นสถานที่ปิดก็ทำให้เรื่องราวนั้นตื่นเต้นมากขึ้น เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าศัตรูจะมาจากด้านนอกหรือว่าแฝงกายอยู่ภายใน ในขณะเดียวกันคนทุกคนคือร่างต้นของ monster เหล่านี้ที่สามารถกลายสภาพเป็นแบบนั้นได้ครับ ภาพรวมของหนังจึงเป็นการเอาใจช่วยกลุ่มตัวเอกให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากต่างๆ ในขณะเดียวกันตัวเบาะแสที่เป็นปมของเหตุการณ์ทั้งหมดก็ยังถูกปล่อยออกมาไม่เยอะ ซึ่งเหมือนกับว่าซีซั่นแรกนั้นมีเป้าหมายในการปูพื้นฐานตัวละครกับบรรยากาศทั้งหมดกันก่อน แล้วเนื้อเรื่องหลักที่จะเป็นข้อเท็จจริงของวันโลกล่มสลายในคราวนี้ น่าจะถูกเปิดเผยในซีซั่นถัดไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ The Moof อยากแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เอาละครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปผมขออนุญาตฝากเอาไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจซื้ออุปกรณ์ไอทีต่างๆจาก advice.co.th ในตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคม สามารถใช้ Code ADVXMOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code TheMoof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ